วัดคือที่สงบ คือที่ปลีกวิเวกมันเป็นข้อห้ามเหมือนกัน บ้านที่ตรงกับวัดโบสถ์โรงเจทั้งหลาย อย่าลืมนะครับก่อนที่จะดูคลิปผมนะครับ ฝากกดติดตาม Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ คำถามมีใคร ทักทายมาบ้างครับ ถามเรื่องดวงเมืองผีร้ายโควิดจะหายไปอีกนานไหมครับรวมทั้งมีการเปลี่ยนแปลงฮวงจุ้ยถนนชีวิตของคนการเมืองดวงเมืองเนี่ย จีนน่ะ ไม่รู้จะจับดวงเมืองตรงไหนนะครับ คุณลองดูผมเคยเอาดวงเมืองของ วันที่ 21 เมษายน 2325 เนี่ยมาตั้ง แล้วมาอ่านดูมันก็ไม่ตรง จากจีนนะครับแต่ที่ไทยเขาก็อ่านเขาก็ไปเรื่อยครับ แต่ถ้าพูดถึง เรื่องดาวมันตั้งแต่ดาว7ลงมาตั้งแต่ปี 63 แล้วครับ7แล้ว6ไอ้ดาวคู่นี้มันเป็นดาวเสื่อมทั้งคู่ครับเพราะนั้น2ปีนี้ยังมีแล้วเดือนนี้หนักที่สุด คุณสังเกตไหมครับผมลองอ่านดาวครับ นักวิชาฮวงจุ้ยคุณรู้ไหมครับดาว8ยุค8นั้น8เข้ากลาง แต่8นั้นมาจากประเทศจีนสังเกตนะครับ จีน ใหญ่ทั้งโลก นะ แต่บ้านเขาเองมีดาวเลข2อยู่ครับ คุณจะสังเกตเมื่อจีนแผ่อำนาจพับบ้านเขาจะเกิดอุบัติเหตุจะเกิด ลมจะเกิดพายุคนป่วยคนอะไรเนี่ยคือดาวป่วยอยู่ครับบ้านตัวเองดาวป่วยอยู่ แต่ในบ้านนั้น ในตัวเขาเองนะกลับมา เหมือนจะใหญ่ทั้งโลกอะนะปู8นี่ผมพูดสำหรับนักศึกษาวิชาฮวงจุ้ยที่มีความรู้แล้วเอาดาวเข้ามาเดิน ลองดูครับเดือนนี้ดาว8เข้ากลางเหมือนกัน ที่ผมพูดนะครับมันมีหลักวิชาครับ นี่ครับ นี่8เข้าครับและตำแหน่งจีนที่เป็น8เดิมเนี่ยมันเป็น2ครับคือป่วย คือตั้งแต่ปี47จนถึง67นะครับจีนโดดเด่นร่ำรวยก็จริงแต่บ้านเขาเองนะกลับมีปัญหาเพราะดาวผีบ้านผีเรือนไปอาละวาดอยู่ นะนี่คือเรามาอ่านแต่ว่า อยากสังคายนาและอยากพูดคุย บ้านเรา มันจะมีข้อเสียนิดหนึ่งตรงที่ว่า ซินแสก็ไม่ค่อย คุยกันเพราะต่างคนต่างก็เก่ง หมอดูต่างคนต่างก็เก่ง แต่ผมบอกว่าผมไม่เก่งผมพูดถึงตามหลักวิชาการนำวิชาการมาพูดคุยกันและแนะนำ แสดงความคิดเห็นนะฮะเพราะนั้นไม่ใช่เรื่องการเมืองไม่เกี่ยวครับไม่ใช่เรื่องโควิดก็คือเรื่องโรคระบาดมันต้องเกิด ผมพูดตั้งแต่ยุค7แต่ไม่นึกว่ามันมาต่อยุค6ดาว6ที่เข้ามาด้วย6 7นะ7มันก็ไปอยู่ตำแหน่งใหญ่ที่สุด ตำแหน่งเคียงครับปีนี้6 7ไปอยู่เคียงปีที่แล้ว7ไปอยู่ตรงกลาง เรากำลังคำนวณในพวกนี้และเขียนออกมาเป็นตำราเมื่อดาวพวกนี้เจอกันอะไรจะเกิดขึ้น ไว้รุ่นหลังก็จะได้ต่อยอดครับรุ่นหลังมาช่วยต่อยอดหน่อยเพราะ ผมนี่ถ้าอยู่รอดปลอดภัยโควิดถ้าเข้าเมื่อไหร่ก็ มีสิทธิ์เหมือนกันครับ <laughs> ไม่รู้จะยังไง แต่ตอนนี้ยังปลอดภัยและอยู่ดีมีสุขอยู่ครับ ดังนั้นโควิดผมไม่สู้แล้วครับ มีคำถามอื่นไหมครับ จะทำร้านอาหารหันข้าง ให้วัดป่าเป็นวัดที่ไว้ปฏิบัติธรรมมีข้อระวังหรือเปล่าทำอย่างไรถึงจะดีไหม วัดคือที่สงบ คือที่ปลีกวิเวกมันเป็นข้อห้ามเหมือนกัน บ้านที่ตรงกับวัดโบสถ์โรงเจทั้งหลายมันเหมือนพลังอิม ร้านอาหารเราต้องการพลังหยางเยอะๆนะครับฉะนั้นถ้าคุณ เปิดร้านอาหารหันหน้าไปสู่วัดป่า เป็นทิศอะไร นะ เอาสัตว์ประจำทิศทางนั้นถ้าจำเป็นแล้วนะครับถ้าจำเป็นแล้วนะครับ เอามาตั้งไว้ข้างหน้าหนึ่ง สองเราเคยเห็นไหมครับเขาเอาสัตว์ประจำมาตั้งไว้ แล้วเขาวางน้ำเต้าไว้ลูกหนึ่ง ผมพูดถึงคนโบราณหรือคนอายุรุ่นผมนะครับแล้วเขาจะมาเผากระดาษ ตรงน้ำเต้านี่ตรงน้ำเต้า ข้างสัตว์บางคนวางกระต่าย บางคนวางมังกรบางคนวางหมาครับมันจะมีตรงนี้เข้ามาอีกนะครับ แต่ถ้าในวัดป่านั้นอยู่ไกลมาก ไกลจนกระทั่งเรานั่งกินและไม่เห็นเมรุ นะ คุณไม่ต้องกลัวมากครับเพราะระยะทางมันห่าง มันยังนนได้อีกครับ นะ โอเค มีอันไหนที่ติดค้างอยู่ครับ หน้าบ้านทิศใต้ห้องน้ำอยู่กลางหลังบ้าน มีถังแซดข้างนอกด้วย จะแก้ยังไง ผมนะไม่ค่อยซีเรียสกับถังแซดที่ฝังอยู่ในดินนะครับ ที่ฝังอยู่ในดินนะแต่ผมซีเรียสตรงตำแหน่งประธานตกส้วมครับ คือตรงกลางข้างหลังและเป็นห้องน้ำ มีหมู่บ้านดีๆหลายหมู่บ้าน มาตกน้ำตายตรงห้องน้ำข้างหลังนะครับ ครั้นั้นผมก็บอกว่าหนึ่ง ไม่มีวิธีแก้แล้ว ให้ทำอย่างนี้ครับ เอาน้ำเต้าลูกหนึ่งไปวางไว้ข้างในหนึ่งนะครับ สอง อย่าให้ประตูห้องน้ำกับประตูบ้านเปิดไปทางเดียวกัน สาม อย่าหัน ชักโครก มาทางหน้าบ้าน แปลว่าหลังพิงตรงกลางตกส้วมก่อนและข้างหน้าหันไป เอียงมันเชนิดครับนี่คือวิธีแก้ที่ผมบอกครับ ทำให้ได้สักอย่างหนึ่งก็ยังดีแต่ยังไงก็แล้วแต่เอาน้ำเต้าใส่ลงไปสักหน่อย จะได้ปลอดภัยยิ่งขึ้นนะครับ
เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งและกดแชร์ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ